สวัสดีค่ะจากยายสนนะคะ วันนี้ยายสนก็จะพาพี่ๆน้องๆมา ทำอะไรคอยดูนะคะยายสนจะทำตุ๊กตาหิมะค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีฝนปนหิมะลงมาค่ะ ฝนปนหิมะลงมาเราสามารถทำได้เนาะค่ะเนาะว่าเป็นฝนปนหิมะแล้วทีนี้มันจะเป็นเป็นหิมะ แน่นนะคะ หิมะเห็นไหมคะจับขึ้นมาได้เลยค่ะ พอมีฝนปนหิมะก็เหมือนน้ำแข็งกดบ้านเรานะคะ มันจะเป็นอยู่ในลักษณะนี้เลยนะคะเนาะมันก็จะสามารถทำได้แล้ว คลิปที่ผ่านๆไปที่ยายสนบอกว่ามันยังทำไม่ได้ เพราะว่ามันมันหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิมันหนาวจัดพออุณหภูมิมันหนาวจัดมันก็ทำให้หิมะเป็นฝุ่นเป็นละอองเป็นผงนะคะ มันก็ทำไม่ได้เนาะค่ะ มันก็ทำไม่ได้ แต่ทีนี้เห็นไหมเราจับขึ้นมาอย่างนี้เรากวาดขึ้นมาอย่างนี้ มันก็ได้มาเป็นแท่งเลยนะคะเนาะมันก็ได้มาเป็นแท่งอย่างกันนี้เลยค่ะมันสามารถทำได้แล้วนะคะเนาะพี่น้องค่ะเราก็สามารถทำได้แล้ว เดี๋ยวยายสนจะ ทำให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะ เดี๋ยวเราจะทำกันเลยค่ะ ตุลาก็ตกมาแก้กันมา
No. Joo.
นี่นะเพื่อน
Joo, ai ai ai. Laita tähän iso pallo.
อันนี้มันกลิ้งได้เลยค่ะ
Tähän näin tiet.
เยอะ อันนี้หิมะเราสามารถกลิ้งได้ตุลามากระตัวมาหน้าตะตัว
Joo. Aha, joo.
อันนี้หิมะมันสามารถกลิ้งตัวค่ะ เรากลิ้งเหมือนเหมือนสมัยก่อนยายสนเป็นเด็กเนาะนักกลิ้งที่ว่าทำไอ้อะไร ขนมจีนเนาะค่ะเนาะเราก็กลิ้งกลิ้งเข้าไปกลิ้งเข้าไปแล้วมันก็ติดกันขึ้นมาค่ะ เอาสับเห็นไหมค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมา มันก็สามารถไปเกาะเอา
Se iso pallo.
อิโสปันเหรอ <laughs> อันนี้ เดี๋ยวจะทำตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหมกลิ้งไปมันก็ยิ่งลูกโตไปเรื่อยๆค่ะ เรากลิ้งเพราะว่ามันมันมันเป็นน้ำแข็งค่ะไอ้มันเป็นน้ำค่ะ เพราะว่ามันนี่เหมือนน้ำแข็งกดบ้านเรานะคะ ตอนนี้มันก็สามารถยิ่งเรากลิ้งไปเยอะ มันก็ยิ่งตะลูกใหญ่ไปเยอะเนาะค่ะเนาะโอ้โหจะยกไหวไหมอ้อยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋า
Ah.
เอาเอาเอามาเพิ่มตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะเอามาเพิ่มตรงนี้กันให้มันตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
Tuossa juuri.
เดี๋ยวมาทำตุ๊กตาหิมะกันนะคะเนาะ ลิซ่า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 เติมมาเติมมา ลิซ่าลิซ่าก็บอกว่า มาค่ะ มาเล่นหิมะกันนะคะ
Tälle puolelle.
เดี๋ยวเราจะทำตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนบ้านบอกว่า lihava sama kuin son โอซิ
Ai joo, pysyy. Pysyy ainakin. Pysyy.
lihava ihan sama kuin son
Ei se, ei se on jo liian lihava.
Sonja ei lihava
Mutta se ainakin pys,
เขาบอกว่ามันจะตัวอ้วนเหมือนเธอแล้วไม่ฉันไม่หมายความว่าเธออ้วน
pysyy se ainakin pystyssä nyt, kun se on noin.
อันน่ะอันน่ะลิสา
Aha, joo.
เพราะว่าอยู่ตรงนู้นกองใหญ่อยู่เพื่อนบ้านก็ไม่สามารถที่จะตักมาให้ได้เพราะว่าช่วงตรงนั้นมันเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะอันนี้มันเพิ่งตกมาใหม่ค่ะอันนี้ที่ว่าเพื่อนบ้านก็หา ตักที่ว่าผิวๆที่มันตกมาใหม่ที่ว่ากองใหญ่ๆโตๆนั่นก็ไม่สามารถที่จะตักมาได้เพราะว่ามันเป็นก้อนน้ำแข็งแน่นลงไปแล้วค่ะมันเป็นก้อนน้ำแข็งแน่นแล้วนะคะเนาะอันนั้นมันแน่นแล้ว อันนี้มันยังไม่แน่นก็ เอาได้ที่ว่ามันตกมาใหม่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เราเอาได้เราสามารถเอาได้แต่อันเก่าๆก็เอามาไม่ได้เนาะค่ะเนาะมันแน่นแล้วนะคะมันเป็นน้ำแข็งไปแล้ว อันนี้มันก็ยังเป็น ฝุ่นหิมะตกลงมาใหม่เนาะค่ะเนาะ มิสแกสสิ
<laughs> Se pitää tehdä erikseen, mutta se ei laittaa sen pään. Hei,
แล้วจะไปเดี๋ยวไปหาหัวให้
se on pieni pää.
ก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำหัวก่อนนะคะเดี๋ยวยายสนจะไปกลิ้งเอา
Sun pitää pyörittää.
กลิ้งเอาหัวมันนะคะเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นก้อนอันนี้ก่อนแล้วเราก็กลิ้งไปค่ะกลิ้งเหมือน กลิ้งไปกลิ้งมาอ้ามีกวาดมีทรายมีหิน มีกวาดมีทรายมีหินปนมาไม่สวย อันนี้นะคะเรากลิ้งไปกลิ้งมานะคะเดี๋ยวมันก็ติดของมันมาเองนะคะเนาะเดี๋ยวทำหัวนะคะเนาะ อันนี้ยายสนก็จะ ทำเป็นหัวนะคะเนาะ อันนี้ก็จะทำเป็นหัว โอเค เราก็ได้ มาแล้วนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นหัวเนาะค่ะเนาะอันนี้เราได้มาแล้วเห็นไหมคะ อันนี้เราทำเป็นหัวเนาะค่ะเนาะอันนี้เราก็ได้มาแล้ว
Hei.
หิมะเราก็เห็นกองใหญ่ๆเราก็เอามาไม่ได้ทั้งหมดนะคะเนาะต้องเอาผิวๆหน้ามันที่ว่ามันตกมาเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทางท้ายทอย อันนี้มัดกวดติดมา บ้านหัวเราะบอกว่าเดี๋ยวฉันทำเป็นผู้หญิงนะตุ๊กตาหิมะผู้หญิงเห็นไหมคะ ต้องให้ตรงนี้นูนๆหน่อยนึง
Hei, tässä on lunta. Se toinen käsi.
โอเคตัวนี้จะ ต้องให้ โอ้โหไม่ต้องเสริมเล
No joo, no, no siinä yksi tissi jo.
ย สวยมากค่ะไม่ต้องไป เยสนเสริมให้แล้วค่ะสวยมาก
Joo.
สวยมากตอนนี้ ตุ๊กตาหิมะของเราใส่กระโปรงแต่ห้ามแหม แต่แกห้ามแหม
Hai, hai.
ต้องใส่ตรงนี้ให้เขาด้วยนะหนามันก็จะได้เป็นกระโปรงนะคะ ไปเจอน้ำแข็งก็ไม่ติดค่ะ มันเป็นขุ่นน้ำแข็งไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่กระดุมเสื้อให้เขานะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระดุมเสื้อให้เขา
Mihin sä niitä?
อันนี้คือกระดุมเสื้อนะคะ
Ai sä otat noin nättiä nappia. Oi jestas.
อันนี้เป็นกระดุมเสื้อนะคะ จึ๊บ อันนี้เป็นกระดุมห่างกันไปหน่อยนึงจึ๊บ อันนี้เป็นกระดุมเสื้อนะคะ อันนี้อีกเม็ดหนึ่งกระดุมเสื้อกระโปรงของเขานะคะ เดี๋ยวจะใส่หมวกให้เขานะคะ หนาว หนาวมือค่ะ อันนี้เป็นลูกกระตานะคะ เรามีครบค่ะ อุปกรณ์เรา นี่ก็จมูกโด่งๆสักหน่อยนึง ทำจมูกโด่งๆเสริมจมูกให้นิดนึงนะคะ ยายสนจะเสริมจมูกให้นิดนึงค่ะ ก็มีดั้งโด่งๆไปนิดนึงนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้เข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์นะคะยายสนไทยฟินแลนด์นะคะที่ ได้เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ตอนนี้ตุ๊กตาหิมะของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็ช่วยกันทำสองคนกับเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าด้วยนะคะ ป้ายนะ kello กลิ้ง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 นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์ เป็นชื่อเก่าของยายสนนะคะ ตอนนี้ยายสนก็เปลี่ยนมายายสนไทยฟินแลนด์นะคะเนาะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่ได้เข้ามาติดตามกันเสมอมาเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาชมยายสนจนจบคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ รักนะคะ